What are you thinking about?
Something you are.
เย้ what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผม The Rocky Gamer นะครับ ไม่ใช่ The Rocky เดี๋ยวโอ้มัน channel เก่า โอ้ปิ๊บ อันนี้เอาไม่เอาไม่เอาตัดเอาไปทิ้งตัดเอา อยู่ในเดสก์ท็อปของผมเองนะ มันจะมาสอนให้โลโก้อยู่บนคลิปนะ ทำยังไงให้โลโก้มันอยู่บนคลิปนะขอตัวเมื่อกี้อ่านไปแล้วแต่มันลืมเปิดใหม่ขอตัวอย่างพี่เบดิ ทำไมมาทำงานนี้เขาไม่ตั้งกันวะ เออนะไอตรงเนี้ยนะ ให้มาขึ้นติดตามตรงเนี้ยนะ คงเข้าใจตรงกันนะ ให้เราเข้ามาที่นะ ไอตรงอัปโหลดตรงนี้เลยนะ กดนี่เลยนะฮะพอเรากดเสร็จ อ่ะกินข้าวก่อน กินอะไรไม่ต้องถามไข่เจียว อือหือ
กินอะไรไม่ต้องถามไข่เจียว
อือหือ อือหือ
จะกินไหมก๋วยเตี๋ยวหิวแล้วนี่
อือหือหล่นครับ อือหืออือหือ อือหืออือหืออร่อยนี่เข้ามาเนี่ย community ใช่ปะ กรรมถ้าจะการวิดีโอ งั้นค่าช่องอยู่หัวกรรมกดนี่เลย นี่ โลโก้ผมก็อยู่แล้ว ผมขอน้ำออกก่อน แล้วก็ผมอัดไปแม่งลืมเปิดใหม่ก็เลยต้องทำใหม่ กดเพิ่มไม้น้ำอ่ะ แลกไฟล์มั่ง ไปตั้งนานกดบันทึก อื่นนี่เนาะ เป็นตลอดเลยนะ <coughs> ไอ้โต๊ะดี เออ มาแถมไปตรงนี้หน่อย ตรงแท็บ เนี่ยแท็บแม่แถม นี่ฮะกดตรงนี้นะผมลองออกดู ฮึบ ไม่เป็นนี่ว่ะลองนี่ดู ปึ๊บไอ้ตรงนี้คือทำให้ตัวนะไอ้ตัวหนังสือตรงเนี้ยเล็กลงนะ เออ เอาจะไปมาเข้าใจหน่อยแม่ง เออรีบกินฮะรีบกินหน่อย ไล่อยู่ข้างบนไป ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบ